Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be shield, but you so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool down ran out, I became the best. Nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. I love peaceful melody. It's a God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours, no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. To the day, oh, hey, hey, do, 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 beep, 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 I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours, no need to complicate. Our times is short. This is our fate. I'm yours.
ลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับสองพิธีกร
คุณมนาสมบัติวรกุล
และคุณสุมนทามีทรัพย์อนันต์
สวัสดีค่ะ ฉันเขียนค่ะฉันเก๋ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอกราบสวัสดีนะคะ ท่านกงสุลปรีชาแก่นสารนะคะ แล้วก็ท่านกงสุลทองต้มสุขประภัยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมในงานนี้ค่ะ
And also welcome Mister Donald Wong, the chairman of the board of the Selectmen, the state representative from Saugus, and also Mister Anosh and John Dacker, our biggest sponsorship of the night.
ค่ะ แล้วก็ต้องขอสวัสดีนะคะแขกแขกผู้มีเกียรติท่านอื่นๆทุกท่านด้วยนะคะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ว่าเป็นงานประจำปีนะคะของสมาคมไทยใน Boston นะคะ เพื่อที่จะเป็นการหารายได้บำรุงสมาคม แล้วก็สมทบสมทบทุนในการองค์กรการกุศลต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วนอกเหนือจากการหารายได้ในค่ำคืนนี้แล้วเนี่ยนะคะ ยังเป็นโอกาสอันเหมาะนะคะที่แต่ละปีเราจะได้มาพบปะสังสรรค์กันนะคะ ในหมู่ของคนไทยที่อาศัยอยู่ในนคร Boston และปริมณฑลทั่วไปนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีทุกๆ ปีที่เราจะได้มาเจอกันค่ะ
ใช่ค่ะคุณเขียนคะเรามาบอกแขกผู้มีเกียรติสักสักหน่อยดีไหมคะว่าวันงานในวันนี้เรามีอะไรบ้างการเสียเวลานะคะ เราขอเชิญนะคะ ท่านกงสุลท่านกงสุลปรีชาแก่นสารนะคะขึ้นมากล่าวเปิดงานสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับทุกท่านครับผม ยินดีและดีใจที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับแล้วก็ เป็นปิติอย่างยิ่งแล้วก็เป็นครั้งที่สองที่สามที่ผมมีโอกาสได้มาที่นคร Boston แห่งนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านให้การสนับสนุนงานนี้ทุกๆปีนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อระดมทุนสร้างโรงเรียนนี้เป็นการให้ความรู้นะครับท่านสามารถที่อธิษฐานใจเป็นบุคคลที่มีปัญญาเลิศได้ในอนาคตกาลนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ยืนตรงเคารพธงชาติค่ะ
And please everyone stand up, paying respect for the Thai national anthem.
ค่ะแล้วลำดับต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งนั่งกันนะคะ ขอเชิญร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านมากค่ะลำดับต่อไปนะคะ เชิญนายต่อศักดิ์คุณตระกูลค่ะ นายกสมาคมไทย Boston นะคะ เป็นตัวแทนชาวไทยในเขตนิวอิงแลนด์นะคะ มอบเงินสมทบทุนผู้ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในประเทศไทยด้วย ค่ะขอขอบคุณท่านคุณสมปรีชามากค่ะ ขอเสียงตบมือให้ท่านด้วยค่ะ
From Daga Insurance Company, our sponsor of the night.
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพครับ พูดถึงเวลาที่ผมอาศัยอยู่เมืองไทย เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ผมได้มีความสุขมากที่สุดนะครับ และเป็นประสบการณ์ที่สอนให้ผมเข้าใจว่า โลกนี้มีน้ำใจจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน Thai Night นี้กับผมอยากขอขอบคุณคุณต่อศักดิ์คุณเปียม คุณเกษม และทุกท่านที่สนับสนุนเอเจนซี่ของเรา รวมถึงท่านคณะกรรมการสมาคมไทย และลูกค้าทุกๆท่านที่ไว้วางใจให้แกกล้าดูแลตลอดมา As the representative of Saugus. This bodes well for those of us involved in the industry. For now, we are blessed with a strong, experienced, and powerful voice to represent it. Ladies and gentlemen, it is an honor and a privilege to introduce to you Mister Donald Wong.
สวัสดีครับ I'm sorry my Thai isn't that well, but um, I'm honored to be here to represent the State House. And um, I would like you to know that um, as one of the first Asian to be in the House, I would like to represent all of the Asians, including the Thai families here. I know of the hard work that restaurants have been going through, because my restaurant is three generations. We've been here sixty years. I will be representing all of Massachusetts, and I would like to represent you. And again, it's an honor, and thank you very much for inviting me here.